สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้เจอกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ ของเราเมื่อวานนี้มาแค่เลขเด่นในรอบ vip นะครับลาวสตาร์หลุดอีกแล้วนะครับพี่ๆสองวันเนาะ หลังจากเดินดีมามาสามวัน สามวันหรือสี่วันเนาะนะครับตั้งแต่วันเสาร์นะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับพี่ๆกับวันก่อนเนาะอืม ก็ต้องขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับพี่ๆ ของเรานะครับพี่ๆ หวยลาวสตาร์เมื่อวานนี้ผมให้สามกับเจ็ดรูดสามผลที่ออกเก้า ห้า แปดกับสี่ สี่นะครับของเรา หลักแปดนี่ก็เน้นนะครับสาม แปด เจ็ด แปด แต่เขามาห้า แปดเนาะก็หลุดไปนะครับ ลาวสตาร์ vip ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสี่ เก้า เจ็ดกับศูนย์ เจ็ด ของเราเนาะให้หกมาหก หก เก้าก็ไม่ได้นะครับพี่ๆเนาะ นะ ก็ เก้า เก้า เจ็ดเนาะนี่หก เก้านะครับ ศูนย์ เจ็ดก็ไม่มีนะครับหกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ เจ็ดนะครับมาแค่เลขเด่นนะครับพี่ๆในรอบ vip เนาะ แนวทางวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับเนาะที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับพี่ๆไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าไปที่ ในหน้าช่องทาง YouTube ของผมเนาะเข้าไปที่ช่องชุมชนนะครับผมโพสต์ คิว อาร์ Code ไว้แล้วนะครับก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับทักทายมาหาผมได้นะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่ๆวันที่ยี่สิบห้าเนาะ ผมให้ไปที่อืมนะครับได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับพี่ๆได้ตัวเด่นเลขสามกับ เลขเจ็ดนะครับสายรูดให้ไปที่ เลขสามนะครับ ให้ไปที่เลขสามเนาะ สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่เจ็ด สาม แปด ขอขอบคุณพี่สมาชิกนะครับที่เนาะเป็น เอฟ ซี คอยเป็นกำลังใจคอมเมนต์ดีๆนะครับที่เข้ามาทักทายหลายท่านนะครับที่ไม่เอ่ยชื่อเนาะ นะครับผม ลาวสตาร์ vip นะครับ ลาวสตาร์ vip ให้ไปที่เลขสองกับ เลขสองกับเลขหก นะครับพี่พี่ สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับอันนี้เลขเลขหกนะครับผม สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้า หกศูนย์ หกเจ็ด หกเก้านะครับ สามตัวให้ไปที่หกสองศูนย์นะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องชื่นชอบในรอบไหนนะครับแล้วค่อยตามเนาะวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้ง ลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ vip นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ